สวัสดีครับ บอลจาก บี โอ เอ็น Lighting นะครับ ผมเปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ด ก็มีลูกค้านะครับ หลายๆคนสอบถามมาว่าเขามีห้องมีพื้นที่นะครับ ขนาดหนึ่งเนี่ยเขาต้องการที่จะติดตั้งโคม ติดตั้งแสงสว่างเข้าไปนะครับ เลือกใช้กี่ชุดดี แล้วก็โคมแต่ละชุดนะครับ ต้องมีแสงสว่างเท่าไหร่นะครับ ผมมีทริคง่ายๆเลยนะครับ เป็นโปรแกรมสำเร็จรูป ซึ่งผมจะส่งลิงก์นะครับ อยู่ทางด้านล่างของตัวคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับโปรแกรมคร่าวๆกันก่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเว็บนะครับที่ชื่อว่า c t o p dot r u นะครับ เวลาที่แบบเราเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็มีช่องทางด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นความยาวห้อง ความกว้างห้องนะครับ เพดานสูง ไฟส่องสว่าง แล้วก็จำนวนหลอดไฟ อันนี้คือจะเป็นค่าที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ เพื่อให้โปรแกรมมันคำนวณ แต่ทีนี้ก่อนอื่นนะครับ เราดูตรงนี้ก่อน ทางด้านบนนะครับ มีในส่วนของภาษาอยู่นะครับ อันนี้มีหลายภาษาเลย ก็เลือกเป็นภาษาไทยไว้ก่อนนะครับ อ่า ทีนี้พอเราสกรอลมาทางด้านล่างนะครับ เราก็จะเจอนะครับ แสงมาตรฐานนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นหน่วยลักนะครับ เราก็ต้องดูว่าพื้นที่ที่เราต้องการที่จะ ทำงานเนี่ย ที่ออกแบบเนี่ยอยู่ในส่วนที่เป็นตรงไหนนะครับ อ่า ก็เห็นเนี่ยเป็นห้องออกกำลังกายนะครับ ห้องบิลเลียด ห้องน้ำ ห้องพักนะครับ มีบันไดอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็ถ้าเป็นของอาคารบริหารนะครับ ก็แบบมีห้องอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ครับ อันนี้คือเราต้องจำ เราต้องเอาค่าตัวเลขตรงนี้ไปใส่ทางด้านบนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค มาทางด้านบนแล้ว ซึ่งตัวที่เราจะมาใส่ทางด้านบนนะครับ ก็คือในช่วงของไฟส่องสว่าง N ตรงนี้นะครับ ก็คือดึงจากตารางข้างล่างขึ้นมาใส่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูคร่าวๆก่อน ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ละกัน อันนี้นะครับก็เป็นนะครับที่ลูกค้าส่งมาให้ผมช่วยดูให้ว่าไอ้โคมเนี่ยช่างใส่มาทั้งหมด สิบห้า สิบ อ่า ทั้งหมด สิบสอง โคมนะครับใน area ตรงนี้ โดยที่ area เนี่ยมีพื้นที่ประมาณ อ่า ตีคร่าวๆนะครับ หก หก ประมาณ แปด เมตร แปด เมตรคูณ สี่ เมตร ใส่ สิบสอง โคมเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำกันให้ดู นะครับ ก็อันนี้เราก็ใส่ความยาวของห้องนะครับ แปด เมตรนะครับ ความกว้างของห้อง สี่ เมตรนะครับ เพดานสูง อันนี้ก็คือต้องวัดที่หน้างานนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ดูพื้นที่ตรงนี้เราก็ต้องสอบถามนะครับว่าเป็นพื้นที่อะไร แล้วก็มาดูข้างล่าง ปุ๊บปุ๊บ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า โอเค เราก็ใส่ค่าตรงนี้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าจำนวนหลอดไฟนะครับ เราลองใส่ตามที่หน้างานให้มาก่อนเนาะสิบสอง โคมอ่าโอเค กดคำนวณปุ๊บ อ่า ก็นะครับ ก็จะได้ค่าต่างๆมา ก็คือขนาดของห้องนะครับ สามสิบสอง ตารางเมตร ความต้องการแสงสว่างภายในห้องคือ สี่พันแปดร้อย ลูเมนนะครับ เพราะฉะนั้นคือต่อ หนึ่ง หลอดนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ลูเมน ซึ่ง สี่ร้อย ลูเมนเนี่ย เวลาที่แบบเราคิดเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วเนาะ ก็คือประมาณ ห้า วัตต์ สามถึงห้า วัตต์เองนะครับ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างน้อยมาก เพราะฉะนั้นคืออันเนี้ย ถ้าห้องต้องการที่จะติดตั้งโคมที่มีขนาดเล็กและถี่ๆ แล้วก็ความสว่างน้อยๆ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการใช้โคมดาวไลท์ประมาณสัก สี่ นิ้วขึ้นไปนะครับ สี่ร้อย ลูเมนนี่คือ ยากนะ หมายความว่าหมายความว่าต้องหาหลอดประมาณสัก ห้า วัตต์นะครับ แล้วพอเราติดตั้งถี่อย่างเงี้ย ก็คือเราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการติดตั้งโคมเยอะขึ้น นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำลูกค้านะครับให้เปลี่ยนเป็น แปด หลอดนะครับ เราก็เปลี่ยนจำนวนหลอดไฟตรงนี้เป็น แปด หลอด แล้วกดคำนวณใหม่นะครับ ซึ่งแสงของหลอดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ลูเมนนะครับ หกร้อย ลูเมนก็ประมาณ เจ็ด วัตต์ถึง แปด วัตต์นะครับ ก็อันนี้ก็คือเราสามารถลดจาก สิบสอง โคมนะครับ ลงมาเหลือ แปด โคมได้ โดยที่เราก็เพิ่มวัตต์เข้าไปนะครับ จาก สี่ วัตต์นะครับ ที่เป็นตัว สี่ร้อย ลูเมนนะครับ ก็มาเป็น หกร้อย ลูเมน ประมาณ เก้า วัตต์ถึง เจ็ด วัตต์อะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้ลูกค้า save cost ตรงนี้ลงไปได้นะครับ เห็นไหมครับ ทีเนี้ยก็เห็นไหมโปรแกรมมันคำนวณได้ง่ายๆเลย เราก็มาหาซื้ออุปกรณ์นะครับในท้องตลาดตามนั้น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นอาคารสำนักงานนะครับ ซึ่งมันก็เป็นรูปตัว L เนาะ ปึ๊บ พอมันเป็นรูปตัว L อย่างนี้เนี่ยเราอาจจะต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือว่าเป็นส่วนส่วนเล็กกับส่วนใหญ่ เพื่อเอามาดูว่าเราติดตั้งโคมนะครับเป็นแบบไหน แต่ทีนี้อาคารสำนักงานเรามาดูความสว่างข้างล่างก่อนนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของ อาคารสำนักงาน สำนักงานสำนักงานห้องทำงานนะครับสำนักงานตัวแทนอยู่ที่สามร้อยลักนะครับ เราก็มาใส่ทางด้านบนสามร้อยลัก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราเองก็ดูตัวพื้นที่นะครับ ตรงนี้อ่าตรงนี้คือหนึ่ง หนึ่งด้านนะครับ ประมาณสี่คูณสี่ สี่คูณสี่เมตรนะครับ เราก็จะทำทางทางโซนนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นสี่คูณแปดเมตรนะครับ โอเค เท่ากันเลย เพดานตรงนี้สูงสองเมตรห้าสิบเท่ากัน ไฟส่องสว่างจำนวนหลอดแปดดวงเท่ากันนะครับอ่า ก็กดคำนวณนะครับอ่าก็จะได้แสงของหลอดนึงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนนะครับ อ่าจำนวนแปดดวงก็ใช้ประมาณสักหลอดประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้า วัตต์นะครับ ก็จะได้ความสว่างที่อ่า หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนนะครับตามแบบ พอเราดูโซนยาวนะครับ ทีนี้ก็มาดูโซนสั้นบ้าง โซนสั้นก็ประมาณ ห้าคูณสี่เมตรอ่า ห้าคูณสี่เมตร ห้าคูณสี่เมตร แล้วก็ มีหลอดทั้งหมดหกดวง กดคำนวณเลย ปึ๊บ นะครับก็ที่ประมาณพันลูเมนอ่าโอเคอันนี้ก็ถือว่าถือซะว่า ได้ได้ความสว่างใกล้ๆพันสองร้อยลูเมนนะครับเหมือนกับเหมือนกับห้องที่แล้วก็เราก็สามารถใช้ นะครับตัวหลอดประเภทเดียวกันได้นะครับ พวกนี้คือให้ความสว่างมากกว่าได้ครับแต่ก็ไม่ควรจะน้อยกว่าเพราะว่าพื้นที่สำนักงานถ้าเขามาตรวจนะครับจะต้องได้ความสว่างที่โต๊ะประมาณสามร้อยลักนะครับ โอเค เป็นไงครับง่ายไหมครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวความค่าความสว่างที่อยู่ใน ในโปรแกรมนี้นะครับเขาอาจจะแบบไม่ได้มีครบหมดทุกเหมือนกับแบบ ทุกมาตรฐานนะแต่ก็คือว่าในในประเทศเราก็สามารถเสิร์ชหาค่ามาตรฐานต่างๆนี้ได้นะครับในเว็บไซต์ทั่วๆไป โดยที่เราก็เอาค่าลักนะครับมาแทนในตรงค่าไฟส่องสว่าง N ได้เลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจะ ลองดูตรงนี้นิดนึงค่าความสว่างในแต่ละพื้นที่เนี่ยอย่างคลังสินค้านะครับเราจะมีค่าความสว่างที่ประมาณสองร้อยลักเนาะ อ่า ซึ่งอันนี้ก็จะมาตามตัวที่ลูกค้านะครับให้ออกแบบว่าเนี่ยถ้าเขามีพื้นที่คลังสินค้านะครับอยู่ตามแบบก็คือจะมีหน้ากว้างสิบสามเมตรหน้าความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดเมตรแล้วก็สูงอยู่ที่ประมาณแปดเมตรนะครับอันนี้คือ แต่ก็คือโจทย์ลูกค้าคือเขาอยากติดโคมแค่สามโคมอ่ะทีนี้เราก็มาดูกันว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็ความยาวของห้องนะครับอันนี้เมื่อกี้ อ่าสิบแปดเมตรเนาะความเอ๊ะสิบเจ็ดสิ สิบเจ็ดเมตรความกว้างสิบสามเมตรนะครับเพดานสูงอยู่ที่แปดเมตรจำนวนหลอดไฟสามโคมแล้วก็ค่าความส่องสว่างของโกดังสินค้านะครับอยู่ที่สองร้อยลักอ่าโอเคแล้วกดคำนวณ ปึ๊บ อ่าได้มาแล้ว ก็คือเราจะได้แสงของหลอดหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ลูเมนเลย นะครับ สามหมื่น ลูเมนเนี่ยก็ต้องเป็นไฟ floodlight สักประมาณสามร้อยวัตต์ขึ้นไปนะครับถึงถึงจะสามารถให้ค่าความสว่างประมาณนี้ได้ซึ่งจริงๆแล้วคือถ้าเราหาของในตลาดไม่ได้อาจจะ อาจจะต้องแบบเพิ่มทำการเพิ่มโคมเข้าไปนะครับเพื่อให้ความสว่างเนี่ยมันถึงแต่ว่าถ้าไม่ซีเรียส ก็อาจใช้ต่ำมาได้นิดๆหน่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นโคมก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน ลูเมนเท่าที่ผมแบบเห็นขายอยู่นะซึ่งอันนี้ก็สามารถทำให้ หน้างานเนี่ยได้ค่าความสว่างที่ใกล้เคียงนะครับกับการกับการทำงานกับมาตรฐานที่ทำได้นะครับโอเคอันนี้ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ เป็นการแบบดีไซน์แบบคร่าวๆแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับอันนี้ โอเคครับผมก็อยู่กับบอลง่ายทุกอย่างนะครับไฟฟ้าบ้านๆกับ บี โอ เอ็น ไลติ้ง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับขอบคุณมากครับผม
We dance, we dance, we dance, we dance.